ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อการแก้ไข เมื่อ LTAX4 นะครับ ไม่ทำงานหรือเปิดเข้าใช้งานไม่ได้ แล้วก็ดอกเห็ดไอคอนที่เริ่มการทำงานหายนะครับ มาดูกันบางวันนะครับ เราเปิดใช้งานขึ้นมานะครับ แล้วก็อยู่ดีๆนะก็เปิดเข้าใช้งานไม่ได้ อาจจะเป็นอย่างนี้ สภาพจะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้วิธีการแก้ไขนะครับแล้วก็มาดูพอเราจะมาทำก็คือ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือเรายังไม่เริ่มการทำงานพอจะมาเริ่มการทำงานไอคอนดอกเห็ดก็หายไปไม่มีนะครับในเลยเป็นการทำงาน วิธีการแก้ไขนะครับ ให้ท่านที่ไป My Computer หรือ This PC นะครับคลิกขวา Open จะไปช้าๆนะฮะ แล้วไปที่ Drive C นะครับ ไปที่ LTAX4 ไปที่ App APPS ไปที่ System นะครับ ทีนี้ให้ไปคลิกที่ LTAX4 -ci วางเครื่องนะครับ จะเห็นว่าเป็น .ci 2 อัน วิธีจะเลือกไฟล์ไหนก็คือให้เลือกไฟล์ที่มีขนาดใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ชื่อว่าตรงนี้ type เป็นแอปพลิเคชัน ท่านก็ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาคลิกขวาแล้วก็เปิด Open นะครับพอ Open แล้วเขาก็จะมาโผล่ที่นี่ เมื่อก่อนหน้านี้ก็ไม่มีนะครับ ท่านก็กดเริ่มการทำงาน พอท่านเริ่มการทำงานเสร็จนะถึงจะเปิด เข้า LTAX 3000 ได้นะครับ โอเค นั่นคือวิธีการแก้ไข ทีนี้เวลาอีกอันนึงเพิ่มเติมนะครับ เวลาเราทำเดี๋ยวนี้นะ เราอยากจะทำเป็น shortcut เพิ่มเติมนะครับ เราจะทำเป็น shortcut นะเพื่อให้การใช้งานได้ง่ายขึ้น อันนี้ปิดไปนะครับ ในวันหลังที่เป็นอีกนะครับ สมมติว่าหายอีกนะครับ หายอีกท่านก็เพิ่มเติมนะครับ วิธีการก็คือให้ท่านคลิกที่ LTAX4.ci นะครับ ไปที่เลือก send to นะครับ ถ้าเป็น Windows 10 นะ Windows 11 จะมีเมนูให้คลิกเพิ่มเติมไปหาเองก็แล้วกันนะครับตอนนี้มัน send ไปที่ send to desktop สร้าง desktop create shortcut นะครับย่อลงมา create shortcut จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมจะเปลี่ยนชื่อสักหน่อยนะครับ ให้ง่ายต่อการทำงาน ผมจะเพิ่มเป็นว่าเริ่มการทำงาน เริ่ม การทำงาน LTAX4 นะครับ ถ้าสมมติว่าหายไปอีกเนาะสมมตินี้จะหายนะครับ จริงๆก็คือเราสามารถที่จะปิดออกได้นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ออกจากระบบคลิกออกไปเลย เสร็จแล้วถ้ามันหายอีกก็ดับเบิลคลิกอีกก็จะขึ้นมาให้ นะฮะ โอเคสำหรับท่านไหนที่เปิดมาช่วงเช้า มันจะมีบางวันที่เปิดไม่ได้นะครับ ท่านให้แก้ไขด้วยวิธีการนี้สำหรับวันนี้ จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ